อัปเดตล่าสุดของพายุหมุน 2 ลูก Laura กับ Marco และไฟป่า California ที่ตอนนี้เผาวอดไปแล้วกว่า 1,200,000 เอเคอร์ หรือประมาณ 3 ล้านไร่ รวมไปถึงวิธีการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติต่างๆ อัปเดตเงิน Unemployment benefits วันนี้ลีจะมาไล่ทุกรายชื่อของรัฐที่ยื่นเรื่องเข้าไปขอรับเงินส่วนนี้ สรุปการประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันเสาร์ที่ผ่านมา มีการเสนอให้จ่าย stimulus check 2 และยืดระยะเวลาของการแจกจ่ายเงิน Unemployment benefits ออกไป โควิด-19 ในอเมริกา ตอนนี้สถานการณ์เริ่มที่จะดีขึ้นแล้ว แต่ตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อกลับเพิ่มขึ้นสูงในยุโรป สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต stimulus check 2 ประจำวันที่ 24 สิงหาคมค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดปุ่มไลค์ด้านล่างให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเกาะติดสถานการณ์เฮอริเคนและไฟป่าในอเมริกากันต่อ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง ลีอยากจะขอถามทุกคนว่าเฮอริเคนหรือไฟป่าอะไรน่ากลัวกว่ากัน ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะนะคะสำหรับใครที่กดติดตามช่อง LEE USA Live แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เจอกันอีกครั้ง ส่วนใครที่มาใหม่และอยากติดตามข่าวสารอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองร้อนแรง ข่าวเศรษฐกิจการเงิน หรือว่าประเด็นร้อนต่างๆในอเมริกา ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ล่าสุดไฟป่าที่ California ที่ตอนนี้เผาไหม้ไปแล้วกว่า 600 จุด กินพื้นที่กว่า 1,200,000 เอเคอร์ หรือประมาณ 3 ล้านไร่ สาเหตุที่มีการจุดติดไฟป่าจำนวนมากมายขณะนี้ก็เพราะว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา มีการฟ้าผ่าเกิดขึ้นกว่า 12,000 ครั้งนะคะ บวกกับอากาศที่แห้งและก็ลมที่แรงใน California เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทำให้ตอนนี้จากที่รีรายงานล่าสุดในวันศุกร์ที่ผ่านมาว่ามีแค่ 200,000 เอเคอร์ที่ไฟไหม้ ตอนนี้มี 1,200,000 เอเคอร์นะคะที่ไฟไหม้เพิ่มขึ้นกว่า 1 ล้านเอเคอร์เพียงใน 2 วันที่ผ่านมาเท่านั้น ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นที่แถบชนบทของ Bay Area ในซานฟรานซิสโก ส่วนผู้เสียชีวิตตอนนี้มีทั้งหมด 6 คนนะคะ จากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้ ผู้คนนับแสนก็ได้ทำการอพยพออกจากเมืองไปแล้ว ทุกคนจะเชื่อไหมคะว่าตอนนี้ควันไฟที่เกิดจากการเผาไหม้ป่าใน California ตอนนี้สามารถมองเห็นได้จากรัฐแคนซัสนะคะ ที่ห่างจากรัฐ California ออกไปกว่า 1,500 ไมล์ สามารถมองเห็นควันไฟป่าได้ เราไปต่อที่ข่าวพายุ2ลูกนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเตรียมถล่มฝั่งตะวันออกของอเมริกา เริ่มที่พายุมาโกที่ตอนนี้ล่าสุดได้กลายร่างเป็นเฮอริเคนไปแล้ว และตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ลุยเซียนา และจะเดินทางไปถึงฮิวสตันในวันพุธที่จะถึงนี้ โดยคาดว่าพายุมาโกจะอ่อนตัวลงจนกลายเป็นพายุ depression ในที่สุดเมื่อถึงฮิวสตัน แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องที่อยู่ที่ฮิวสตันก็อย่าเพิ่งวางใจนะคะ ยังไงก็ต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอ เพราะว่าทิศทางและก็ความรุนแรงของพายุนั้นอาจจะไม่เป็นไปตามรายงานข่าวเสมอไป เตรียมพร้อมไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ เราไปต่อกันที่พายุลอร่า ตอนนี้ก็ยังเป็นพายุโซนร้อนอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการพัฒนากลายร่างเป็นเฮอริเคน แต่คาดว่าหลังจากกระทบฝั่งจะกลายร่างเป็นเฮอริเคนความรุนแรงระดับ2 และลอร่าตอนนี้คาดว่าจะกระทบฝั่งที่เขตชายแดนระหว่างลุยเซียนาและก็เท็กซัสในเช้าวันพฤหัสที่จะถึงนี้ สรุปตอนนี้มีพายุทั้งหมด2ลูกนะคะ ที่เตรียมที่จะถล่มฝั่งตะวันออกของอเมริกา มีพายุลอร่าและก็พายุมาโก พายุลอร่ายิ่งหมุนก็ยิ่งแรง ตอนนี้คาดว่าจะกลายร่างเป็นพายุเฮอริเคนระดับ2หลังจากที่กระทบฝั่ง ส่วนพายุมาโกถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเฮอริเคนแล้ว แต่ยิ่งหมุนก็ยิ่งช้านะคะ ที่คาดว่าหลังจากกระทบฝั่งจะกลายร่างเป็นพายุ depression พายุลอร่าจะกระทบฝั่งในเช้าวันพฤหัสบดีนี้ที่เส้นแบ่งเขตแดนระหว่างเท็กซัสและก็ลุยเซียนา ส่วนพายุมาโคจะกระทบฝั่งในเย็นวันจันทร์นี้นะคะ หรือว่าเย็นวันนี้ที่ลุยเซียนา ซึ่งทุกอย่างเป็นการคาดการณ์ล่าสุดของวันนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศและก็พยากรณ์เฮอริเคนพายุหมุนต่างๆ อาจจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าทิศทางแล้วก็ความรุนแรงของลมมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ทางด้านผู้ว่าการรัฐเท็กซัสก็ได้ออกมาประกาศ State Disaster สำหรับ 23 counties ในรัฐเท็กซัสในเมื่อวานนะคะ สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจากอเมริกา ก็ขอให้ทุกคนติดตามข่าวสารท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดนะคะ ระหว่างนี้ลีก็อยากจะออกมารณรงค์ให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติต่างๆ ด้วยการเตรียมสิ่งของเหล่านี้จัดไว้ในกระเป๋าเป้หรือว่ากล่องพลาสติกแยกไว้ต่างหากนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายจะได้รับมือได้ทัน โดยกระเป๋าเป้ใบนี้ทุกคนจะต้องเตรียม น้ำเปล่านะคะ 1 แกลลอนสำหรับ 1 คนต่อ 1 วัน เตรียมไว้อย่างน้อยเป็นเวลา 3 วัน เอาไว้สำหรับดื่มและชำระล้างสิ่งสกปรก อาหารนะคะ อาหารแห้งเตรียมไว้อย่างน้อยสามารถกินได้เป็นเวลา 3 วัน วิทยุที่ใช้งานโดยแบตเตอรี่เอาไว้ฟังข่าวพยากรณ์สภาพอากาศต่างๆ ไฟฉายชุดเครื่องมือปฐมพยาบาลเบื้องต้น แบตเตอรี่เสริมนกหวีดเอาไว้สำหรับเป่าเรียกร้องความช่วยเหลือ หน้ากากอนามัย พลาสติกชีท และก็เทปกาวเอาไว้สำหรับเผื่อเราจะสร้างเต็นท์เอาไว้นอน ทิชชู่เปียก กระดาษเปียก ถุงขยะ ประแจและคีมนะคะ เอาไว้สำหรับหมุนเครื่องมือต่างๆ เอาไว้เปิดปิดไฟฟ้า ที่เปิดฝากระป๋อง แผนที่ชุมชน มือถือ ที่ชาร์จแบตมือถือ แล้วก็แบตเตอรี่เสริมนะคะสำหรับมือถือ อันนี้ก็เป็นแค่ list เบื้องต้น เพิ่มเติมจากนี้ที่ลีคิดว่าสำคัญสุดๆ และทุกคนต้องมีก็คือเงินสดนะคะ แล้วก็เครื่องปั่นไฟอย่างน้อยต้องมีไว้ นอกเหนือจากนั้นถ้าบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุที่ต้องรับประทานยา prescription รวมไปถึงอุปกรณ์ทางแพทย์ต่างๆ ก็ต้องเตรียมส่วนนี้ไว้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาทางด้านสายตาลีก็อยากแนะนำให้เตรียมแว่นแล้วก็ contact lens เอาไว้สำรองนะคะ เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาแว่น แล้วก็มองไม่เห็นนะคะ อาจจะไม่ทันการ ถ้ามีเด็กแรกเกิดก็ต้องเตรียมแพมเพิร์สผงนมขวดนมต่างๆ ถ้ามีเด็กก็ต้องเตรียมหนังสือหรือว่ากิจกรรมที่เอาไว้เล่นเอาไว้แก้เบื่อสำหรับเด็กนะคะ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็ต้องเตรียมอาหารสัตว์เลี้ยงไว้ หลังจากนั้นจัดเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยไว้ในกระเป๋าเป้เสร็จเรียบร้อย กระเป๋าเป้นี้ก็ต้องเอาไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกทุกคนในบ้านด้วยว่ากระเป๋าเป้นี้อยู่ที่ไหน เผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นจะได้มีคนรู้แล้วก็ไปหยิบกระเป๋าเป้นี้นะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นการเตรียมไว้โดยเปล่าประโยชน์ หรือถ้าใครอยากเตรียมพร้อมมากๆ ลีแนะนำให้เตรียมกระเป๋าเป้นี้อีก 2 ชุดนะคะ แต่คัดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเอาไว้สำหรับที่ทำงานแล้วก็เอาไว้บนรถ มาถึงอัปเดตเงิน Unemployment benefits ล่าสุดจาก Executive Order ของทรัมป์นะคะ ที่ตอนนี้ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กก็ได้ตัดสินใจเข้าร่วมรับเงินส่วนนี้แล้ว หลังจากที่ในอาทิตย์ที่แล้วคัวโมได้ออกมาประกาศอย่างแข็งกร้าวว่าจะไม่รับเงิน Unemployment benefits เพราะเชื่อว่า Executive Order ของทรัมป์ออกมาแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หลังจากนั้นก็ได้มีข้อวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมากมายจากชาวนิวยอร์กนะคะ ทางด้านสมาชิกรัฐสภาทอม รีดก็ได้ออกมากล่าวว่า ผู้ว่าการคัวโมออกมาปฏิเสธเงิน Unemployment benefits ในนามของชาวนิวยอร์กทั้งหมด เพราะคัวโมมองเรื่องเกมการเมืองสำคัญกว่าเรื่องปากท้องของชาวนิวยอร์กทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่ทรัมป์ออก Executive Order ออกมา คัวโมก็ได้ออกมาวิจารณ์ว่าคำสั่งพิเศษของทรัมป์โดยเฉพาะฉบับ Unemployment benefits เป็นเรื่องที่น่าหัวเราะ เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย และรัฐนิวยอร์กจะไม่มีวันเข้าร่วมรับเงินช่วยเหลือส่วนนี้ แต่มาวันนี้นะคะ หลังจากที่ชาวนิวยอร์กออกมาต่อว่าวิจารณ์การกระทำของผู้ว่าการรัฐคัวโมก็ได้กลับคำพูดและยอมรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลส่วนนี้ หลังจากที่ทนแรงกดดันไม่ไหว ก็ต้องขอปรบมือให้กับชาวนิวยอร์กทุกคนนะคะ ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองได้สำเร็จ ส่วนเงิน Unemployment benefits จาก FEMA 300 เหรียญ ตอนนี้มีทั้งหมด 26 รัฐนะคะ ที่ได้ยื่นเรื่องทำการขอเงินส่วนนี้ไปแล้ว วันนี้ลีก็จะมาไล่ทุกรัฐนะคะ ไล่เรียงชื่อรัฐตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ ถ้าคุณไม่ได้ยินชื่อรัฐของคุณ แปลว่า รัฐของคุณกำลังทำการตัดสินใจอยู่ว่าจะรับหรือไม่รับเงินตรงนี้ดีนะคะ ส่วนรัฐเซาท์ดาโกตาก็จะไม่เอ่ยนะคะ เพราะว่ารัฐนี้ได้ออกมาปฏิเสธอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะไม่รับเงิน เพราะว่ารัฐตัวเองโชคดี มีคนตกงานน้อยแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบ รัฐที่ได้ยื่นเรื่องขอรับเงิน Unemployment benefits 300 เหรียญไปแล้วได้แก่ อลาบามา อลาสกา แอริโซนา California โคโลราโด จอร์เจีย ไอดาโฮ อินเดียนา ไอโอวา เคนตักกี้ ลุยเซียนา แมริแลนด์ แมสซาชูเซตส์ มิชิแกน มิสซิสซิปปี มิสซูรี มอนทานา นิวเม็กซิโก นิวยอร์ก นอร์ทแคโรไลนา โอคลาโฮมา โรดไอแลนด์ เทนเนสซี เท็กซัส ยูทาห์ แล้วก็เวอร์มอนต์นะคะ ส่วนเงินจะไปถึงมือคุณเมื่อไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐของคุณทำงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมรายชื่อของคนที่มีสิทธิ์จะรับเงินช่วยเหลือรอบนี้ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆ ให้พร้อมที่จะแจกจ่ายเงินออกไป มาถึงข่าวการเมืองนะคะ หลังจากที่แนนซี่ เพโลซีได้เรียกตัวนักการเมืองทั้งหมดกลับมาจากการพักร้อนอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะมาโหวตเรื่องของไปรษณีย์ใน America Act ล่าสุดในวันเสาร์ที่ผ่านมา สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐก็ได้ผ่านมติ America Act ด้วยคะแนนเสียง 257 ต่อ 150 นะคะ นอกจากเรื่องของการเพิ่มงบประมาณ 25,000 ล้านเหรียญให้กับ USPS ทางลูกพรรคของเดโมแครตและก็ฝั่งรีพับลิกันก็ได้เสนอให้มีการเพิ่มระยะเวลาการแจกจ่ายเงิน Unemployment benefits ออกไปอีก แต่ก็โดนแนนซี่ เพโลซีประธานสภา ผู้แทนราษฎรสหรัฐจากพรรคเดโมแครตปฏิเสธไปนะคะ ทางด้าน Mark Meadows Chief of Staff ตัวแทนจากทำเนียบขาวก็ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ แล้วก็ได้เสนอให้มีการแจกจ่ายเงิน stimulus check 2 ออกมาก่อน เพิ่มเติมใน America Act แต่ก็โดน Nancy Pelosi ปฏิเสธไปนะคะ ทางด้าน Mitch McConnell ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาจากพรรค Republican ก็ได้ออกมาบอกว่า Nancy Pelosi เพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของชาวอเมริกันหลายล้านคนที่ถูกพักงาน รวมไปถึงครอบครัวอเมริกันหลายสิบล้าน ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่ทีเรื่องของตัวเองกลับสามารถเรียกตัวนักการเมืองกลับมาอย่างกระทันหัน และทำการโหวตทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยในระยะเวลาอันรวดเร็วในเพียงไม่กี่วัน ทางด้าน Nancy Pelosi ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNN นะคะว่า เรื่องของ USPS นั้นเป็นภาวะฉุกเฉินระดับชาติ และประชาชนต้องการให้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่สุด เงิน 44,000 ล้านเหรียญสำหรับชาวอเมริกัน 30 ล้านคนกับเงิน 25,000 ล้านเหรียญให้กับไปรษณีย์อเมริกา ก็ไม่รู้นะคะว่าเขาอเมริกานั้นทางรัฐบาลมีการตัดสินใจหรือว่าวางแผนงบประมาณประเทศอย่างไร เราไปต่อกันที่ประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้เป็นคืนแรก ซึ่งตามปกติแล้วผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ จะทำการขึ้นกล่าวปราศรัยในคืนสุดท้ายหรือว่าคืนที่ 4 ของการประชุมพรรคใหญ่นะคะ อย่างเช่นโจไบเดนทางพรรคเดโมแครตก็ได้ขึ้นกล่าวปราศรัยในคืนสุดท้าย แต่ว่าการประชุมของฝั่งรีพับลิกันประธานาธิบดีทรัมป์จะทำการขึ้นกล่าวปราศรัยในทุกๆวันนะคะ จนกว่าจะจบการประชุมพรรคใหญ่ของรีพับลิกัน ส่วนในคืนนี้ก็จะมีผู้ขึ้นกล่าวปราศรัยกว่า 20 คน ถ้าใครสนใจก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางทีวีนะคะ ส่วนข่าวโควิดอเมริกาล่าสุดเมื่อวานมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 34,567 คน เสียชีวิต 449 คน ซึ่งทั้งตัวเลขผู้ป่วยใหม่และก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นลดลงนะคะ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนๆ ในขณะที่สถานการณ์โควิดในอเมริกากำลังเริ่มดีขึ้น ในยุโรปกลับต้องมาเจอผู้ป่วยใหม่โควิด -19 ตัวเลขเพิ่มขึ้นสูงอย่างน่ากลัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเบลเยียม ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี หรือว่าสเปน ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้ทุกคนพี่น้องที่อยู่ในยุโรปด้วยนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน รู้สึกว่ามันรายงานยาวมากเลยหลังจากที่ไม่ได้เจอกันในเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา อย่าลืมช่วยกันกระหน่ำพิมพ์คอมเมนต์ กระหน่ำกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง LEE USA Live นำเสนอข่าวดีๆให้ท่านผู้ชมทุกคน ส่วนใครที่มาใหม่และอยากติดตามข่าวสารบ้านเมืองอเมริกาที่มีประโยชน์รวบรัดประหยัดเวลาแบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตสำคัญๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย